สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Magic Thai นะครับ ลอร์ดโวลเดอมอร์ถือว่าเป็นบุคคลที่ผู้คนจำนวนมากในโลกเวทมนต์หวาดกลัว ถึงขนาดที่ว่าไม่กล้าที่จะเอ่ยชื่อของเขาโดยตรง แต่เลี่ยงไปใช้คำว่าคนที่คุณก็รู้ว่าคือใคร หรือคนที่ไม่ควรเอ่ยนาม แทนคำว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็จะมาบอกเกี่ยวกับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับลอร์ดโวลเดอมอร์ อี พี ที่ สอง กันแล้วนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี ที่ หนึ่ง สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับทอม มาร์โวโล ริดเดิ้ล หรือลอร์ดโวลเดอมอร์ เมื่อฟัง อี พี ที่ สอง หรือคลิปนี้จบ สามารถย้อนกลับไปฟัง อี พี ที่ หนึ่ง กันต่อได้เลย ทีนี้เรามาดูกันครับว่า สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับลอร์ดโวลเดอมอร์ จอมมารแห่งโลกเวทมนต์จะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง หลังจากที่ทอมสำเร็จการศึกษาที่ฮอกวอตส์ เขาก็ถูกปฏิเสธในการสมัครงาน จนสุดท้ายทอมก็ได้เข้าไปทำงานเป็นผู้ช่วยที่ร้านเบอร์เจนและเบิร์กส์ด้วยความสุภาพ เฉลียวฉลาด และใบหน้าอันหล่อเหลาของเขา เขาก็ได้รับมอบหมายงานพิเศษให้ไปเจรจาต่อรองราคากับแม่มดชราที่ร่ำรวย อย่างแฮปซิบาสมิธ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนได้พบกัน แฮปซิบาสมิธก็ได้ให้ทอมดูสมบัติอันล้ำค่าสองชิ้นที่เธอได้เก็บสะสมเอาไว้ อย่างถ้วยฮัฟเฟิลพัฟและล็อกเก็ตสลิธีริน เมื่อทอมได้เห็นสมบัติอันมีค่าทั้งสองชิ้น หลังจากนั้นสองวันเขาก็ได้ฆ่าแฮปซิบาสมิธ หลังจากการสังหารดังกล่าว ทอมเองก็ได้ลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยที่ร้านเบอร์เจนและเบิร์กส์และหายสาบสูญไป เวลาผ่านไปสิบกว่าปีที่ทอมหายไป เขาก็ได้กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง การปรากฏตัวของทอมครั้งนี้ เขาเปลี่ยนจากชื่อเดิม กลายเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์อย่างสมบูรณ์ ในตอนนั้นเขามีรูปลักษณ์ที่แตกต่างจากเดิมมาก ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาดูคล้ายงู ผิวกลายเป็นสีซีดเผือก ตากลายเป็นสีแดง เขาสวมเสื้อคลุมสีดำตัวยาว และเหตุผลที่ทำให้เขากลับมาอีกครั้งก็คือ สมัครตำแหน่งศาสตราจารย์วิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ที่เขาเคยถูกปฏิเสธเมื่อหลายปีก่อน สอง ทอมเคยสมัครเป็นอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ถึงสองครั้ง ไปสมัครครั้งแรกหลังจากที่เขาจบการศึกษามาใหม่ๆ ซึ่งเป็นตอนที่ศาสตราจารย์อาร์มันโดเป็นอาจารย์ใหญ่ ครั้งแรกที่ทอมไปสมัคร เขาก็ถูกปฏิเสธ เนื่องจากทอมอายุยังน้อย หลายสิบปีต่อมา ทอมก็ได้ไปสมัครในตำแหน่งอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์เป็นครั้งที่สอง ซึ่งไปสมัครในครั้งที่สอง เป็นช่วงเวลาที่ศาสตราจารย์ dumbledore เป็นอาจารย์ใหญ่ แต่อย่างไรก็ตามครับ dumbledore ก็ได้ปฏิเสธอีกครั้งหนึ่ง เพราะ dumbledore รับรู้ถึงเจตนาอันชั่วร้ายของทอม ด้วยความที่โวลเดอมอร์ถูกปฏิเสธตำแหน่งที่เขาขอถึงสองครั้ง นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตำแหน่งศาสตราจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ก็โดนสาปโดยโวลเดอมอร์ ทำให้ฮอกวอตส์ไม่เคยมีอาจารย์สอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่อยู่ได้นานเกินหนึ่งปีอีกเลยครับ อย่างเช่น ศาสตราจารย์ควีเรลก็เสียชีวิต ศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตเสียสติ และศาสตราจารย์รีมัสลูปินก็ลาออกเป็นต้นครับ ถึงอย่างไรก็ตามครับ หลังจากโวลเดอมอร์เสียชีวิต คำสาปนี้ก็เริ่มคลายลงครับ สาม ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โวลเดอมอร์ก็ได้เริ่มต้นสงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่หนึ่งขึ้น ซึ่งเขาได้สร้างกองทัพของตัวเองขึ้น เรียกว่ากลุ่มผู้เสพความตาย ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ต่อต้านกลุ่มผู้เสพความตายก็คือกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์ที่ก่อตั้งและมีแกนนำเป็น dumbledore ทั้งสองกลุ่มได้ต่อสู้และทำสงครามกันเป็นระยะเวลายาวนานติดต่อกันถึง สิบเอ็ด ปี ซึ่งกลุ่มผู้เสพความตายที่นำโดยโวลเดอมอร์ก็ได้ขยายอำนาจและพยายามปกครองโลกผู้วิเศษ สร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าผู้วิเศษ มีผู้คนเสียชีวิตและหายสาบสูญมากมาย จนผู้คนไม่กล้าที่จะเอ่ยนามของเขา โดยเลี่ยงไปใช้คำว่าคนที่คุณก็รู้ว่าคือใคร จนกระทั่งซีบิลทริลอนีหรือศาสตราจารย์ทริลอนีได้พยากรณ์คำทำนายของเธอเอาไว้ว่าผู้มีอำนาจจะปราบเจ้าแห่งศาสตร์มืดใกล้เข้ามาแล้ว เกิดกับคนที่ท้าทายเขาถึงสามหน เกิดเมื่อเดือนที่เจ็ด และเจ้าแห่งศาสตร์มืดจะทำเครื่องหมายเขาในฐานะผู้เท่าเทียม แต่เขานั้นจะมีอำนาจที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดหารู้จักไม่ และคนหนึ่งจะต้องตายด้วยน้ำมือของอีกคน เพราะทั้งสองจะไม่อาจอยู่ได้ ถ้าอีกคนยังอยู่รอด สี่ ป่าแอลเบเนียถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับโวลเดอมอร์ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้ไม่มีการเปิดเผยอย่างแน่ชัดว่าทำไมโวลเดอมอร์ถึงเลือกป่าแอลเบเนียเป็นสถานที่หลบซ่อนของเขา แต่ป่าแอลเบเนียก็ถือว่ามีความสำคัญกับเขามาก ซึ่งหากเราย้อนดูไทม์ไลน์การไปป่าแอลเบเนียของโวลเดอมอร์แล้ว หลักๆก็มีสองเหตุผลด้วยกันครับ เหตุผลที่หนึ่งก็คือไปตามหารัดเกล้าเรเวนคลอที่หายสาบสูญ โวลเดอมอร์รู้ที่ซ่อนรัดเกล้าเรเวนคลอจากเฮเลนาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสุภาพสตรีสีเทาประจำบ้านเรเวนคลอครับทันทีที่โวลเดอมอร์เจอกับรัดเกล้า เขาก็ได้ทำเป็นฮอร์ครัสทันที และเหตุผลที่สองที่โวลเดอมอร์ไปป่าแอลเบเนียก็คือ เพื่อซ่อนตัวในตอนที่เขาอ่อนแอ หลังจากการล่มสลายของเขาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หรือภายหลังการพ่ายแพ้สงครามโลกเวทมนต์ครั้งที่หนึ่ง เขาก็ได้หลบหนีไปยังป่าแอลเบเนียในสภาพที่อ่อนแอของเขา จากการหลบหนีไปยังป่าแอลเบเนียในตอนที่เขาอ่อนแอ ก็มีสองเหตุการณ์หลักๆที่เกิดขึ้นครับ นั่นก็คือเขาได้พบกับศาสตราจารย์ควีเรล จนศาสตราจารย์ควีเรลกลายเป็นฮอร์ครัสชั่วคราวของโวลเดอมอร์ ซึ่งภายหลังจากควีเรลพ่ายแพ้ให้กับแฮร์รี่ พอตเตอร์ จากการปกป้องศิลาอาถรรพ์ โวลเดอมอร์ก็ได้หลบหนีไปในป่าแอลเบเนียอีกครั้งหนึ่ง และได้เจอกับงูนากินี ซึ่งโวลเดอมอร์ก็ได้ดื่มพิษจากงูนากินี เพราะพิษของมันสามารถทำให้โวลเดอมอร์แข็งแรงขึ้นได้ และในเวลาต่อมางูนากินีที่เจอในป่าแอลเบเนียก็ได้กลายมาเป็นฮอร์ครัสของโวลเดอมอร์ นอกจากนี้ในช่วงที่โวลเดอมอร์ซ่อนตัวอยู่ในป่าแอลเบเนีย เขายังได้รับความช่วยเหลือจากปีเตอร์เพตติกรู จนเขาสามารถฟื้นคืนชีพได้อีกครั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ ห้า โวลเดอมอร์กับแฮร์รี่ พอตเตอร์มีบรรพบุรุษร่วมกัน นั่นก็คือต้นตระกูลเพฟเวอเรล ต้นตระกูลเพฟเวอเรลเราสามารถศึกษาข้อมูลบางส่วนได้จากนิทานของบิดเดิลยอดกวี เรื่องนิทานสามพี่น้อง มีการกล่าวถึงพ่อมดสามคนกับการเดินทางข้ามแม่น้ำและพบกับยมทูต จากนั้นยมทูตก็ได้มอบของวิเศษสามชิ้นให้แก่พ่อมดทั้งสามคน ได้แก่ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ หินชุบวิญญาณ และผ้าคลุมล่องหน ซึ่งตระกูลเพฟเวอเรลมีความสำคัญค่อนข้างมากในหนังสือเล่มที่เจ็ด เนื่องจากเกี่ยวข้องกับเครื่องรางยมทูต ในตอนแฮร์รี่ไปหาหลุมศพพ่อแม่ที่สุสานในคอดริกฮอลโล แล้วแฮร์รี่ พอตเตอร์ก็ได้พบกับหลุมศพหนึ่ง ซึ่งมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม แล้วมารู้ทีหลังจากเรื่องเล่าของเซโนฟิเลียส เลิฟกูดว่านั่นคือหลุมศพของอิกโนตัส เพฟเวอเรล เจ้าของเดิมของผ้าคลุมล่องหน ส่วนพี่ชายอีกสองคนของอิกโนตัส เพฟเวอเรล ก็คือแอนติโอกกับแคทมัส ซึ่งครอบครองไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์และหินชุบวิญญาณ ด้วยความเกี่ยวโยงของตระกูลเพฟเวอเรล และตระกูลกอน ที่เราสามารถเห็นได้จากสิ่งของสองชิ้นที่มาโวโลกอนคุยนักหนาว่าเป็นของประจำตระกูลที่ตกทอดมาหลายชั่วคน ซึ่งก็คือแหวนประดับหินชุบวิญญาณ และล็อกเก็ตของสลิธีริน ทำให้โวลเดอมอร์ที่เป็นทายาทของซาลาซาสลิธีรินอยู่ก่อนแล้ว ก็มีเชื้อสายของแคทมัสเพฟเวอเรลด้วย และสำหรับแฮร์รี่เองที่ได้รับผ้าคลุมล่องหน ก็ถือว่าเป็นเชื้อสายของอิกโนตัสเพฟเวอเรลด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าลอร์ดโวลเดอมอร์กับแฮร์รี่มีบรรพบุรุษเดียวกัน ซึ่งก็คือตระกูลเพฟเวอเรล แต่ความเป็นญาติกันของทั้งสองคนนั้นห่างกันมากๆครับ หก โวลเดอมอร์เป็นพ่อมดเพียงไม่กี่คนที่สามารถบินได้ โดยไม่ต้องใช้ไม้กวาด อย่างที่เราทุกคนรู้กันดีว่าไม้กวาดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพ่อมดแม่มดในการบินและเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายต่างๆ ตลอดทั้งในหนังหรือแม้แต่ในหนังสือเอง พ่อมดแม่มดต้องใช้ไม้กวาดกันทั้งนั้น ซึ่งในทางกลับกันครับ โวลเดอมอร์สามารถบินได้เพียงแค่ใช้เวทมนต์เท่านั้น โดยไม่ต้องใช้ไม้กวาดแต่อย่างใด ในปีคศสองพันสิบหก มีแฟนคลับได้ถาม เจ เค โรลลิง ว่าเหตุใดโวลเดอมอร์สามารถบินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้กวาด ซึ่ง เจ เค โรลลิง เองก็ได้ตอบกลับอย่างสั้นๆว่ามันสมเหตุสมผลแล้ว ไม้กวาดก็เป็นเครื่องมือวิเศษอย่างหนึ่งสำหรับพ่อมดแม่มด เช่นเดียวกันกับไม้กายสิทธิ์ ซึ่งหมายความว่าพ่อมดที่ทรงพลังอย่างโวลเดอมอร์ย่อมมีความสามารถในการโบยบินได้ โดยไม่ต้องใช้ไม้กวาดแต่อย่างใด และ เจ เค โรลลิง ยังเสริมอีกว่ามีพ่อมดแม่มดอีกจำนวนหนึ่งที่บินได้โดยไม่ต้องใช้ไม้กวาด ซึ่งการบินหรือลอยตัวโดยที่ไม่มีไม้กวาดจะทำให้เกิดอันตรายกว่า จึงจะมีแค่พ่อมดแม่มดบางคนเท่านั้นที่ใช้วิธีนี้ เจ็ด โวลเดอมอร์หลงใหลในศาสตร์มืด เขาได้ค้นคว้าศาสตร์มืดต่างๆมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือฮอครัช การแยกวิญญาณออกมาเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย เพื่อที่เขาจะได้ไม่มีวันตาย การสร้างฮอครัชของโวลเดอมอร์ เขาศึกษามาจากหนังสือเรื่องความลับของศาสตร์มืด ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายเกี่ยวกับการสร้างฮอครัชได้อย่างละเอียด หนังสือดังกล่าวได้บอกว่าการฉีกวิญญาณออกไป วิญญาณที่เหลืออยู่จะไม่มั่นคง ซึ่งสิ่งที่หนังสือได้บอกข้างต้นก็คือการสร้างฮอครัชเพียงแค่ชิ้นเดียว ดังนั้นโวลเดอมอร์ก็ได้ถามศาสตราจารย์ฮอเรซ สลักฮอร์นเพื่อพิจารณาหลักการและแนวคิดในการทำฮอครัชเจ็ดชิ้น อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีครับว่าโวลเดอมอร์เคยมีใบหน้าที่หล่อมาก ภายหลังจากที่เขาได้สร้างฮอครัชตั้งเจ็ดชิ้น ใบหน้าอันหล่อเหลาของเขากลับกลายเป็นใบหน้าคล้ายงู เพราะว่าการแยกชิ้นส่วนวิญญาณหนึ่งครั้ง จะทำให้ความเป็นปกติบางอย่างในความเป็นมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเราเห็นได้ชัดมากจากภาพลักษณ์ของโวลเดอมอร์ เช่น ดวงตากลายเป็นสีแดง ความเปลี่ยนแปลงของจมูก เป็นต้นครับ แปด โวลเดอมอร์เป็นพ่อมดที่เชื่อในเรื่องของเลขเจ็ดว่าเป็นเลขแห่งเวทมนต์ และเขายังเชื่ออีกว่าเป็นตัวเลขที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ด้วยความเชื่อเรื่องเลขเจ็ด เขาจึงตัดสินใจที่จะสร้างฮอครัชออกเป็นเจ็ดชิ้นส่วน ซึ่งฮอครัชของโวลเดอมอร์สามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทหลักๆก็คือ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตหรือวัตถุ นอกจากนี้เขายังได้สร้างฮอครัชแบบตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ หากพูดถึงฮอครัชที่โวลเดอมอร์สร้าง ส่วนใหญ่เขาจะเลือกสมบัติที่ทรงคุณค่า มีความหมาย เพื่อสมเกียรติกับตนเอง บวกกับที่เขาเป็นคนชอบสะสมของมีค่า มีความหมาย ซึ่งฮอครัชที่เป็นวัตถุได้แก่ สมุดบันทึกของทอมริดเดิล แหวนตระกูลเพฟเวอเรล ล็อกเก็ตสลิธีริน ถ้วยของฮัฟเฟิลพัฟ และรัดเกล้าของโรเวนาเรเวนคลอ ส่วนฮอครัชที่เป็นสิ่งมีชีวิตได้แก่ แฮร์รี่ พอตเตอร์ และงูนากินี งูนากินีถือว่าเป็นฮอครัชชิ้นสุดท้ายที่โวลเดอมอร์สร้าง เรื่องฮอครัชของโวลเดอมอร์มีเนื้อหาที่ละเอียดและเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกต่างหากนะครับ เก้า ผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์หรือบุคคลที่รับใช้โวลเดอมอร์แบบถวายชีวิต และยังถือว่าเป็นเพียงไม่กี่คนที่โวลเดอมอร์ให้ความไว้วางใจให้เก็บฮอครัชของเขา นั่นก็คือเบลทริกเลสแตรง ช่วงที่โวลเดอมอร์เรืองอำนาจ เบลทริกเป็นตัวหลักของกลุ่มผู้เสพความตาย เธอได้รับความไว้วางใจจากเจ้าแห่งศาสตร์มืดมากกว่าใคร โวลเดอมอร์ถึงขั้นลงสอนศาสตร์มืดให้กับเบลทริกด้วยตัวของเขาเอง เพราะโวลเดอมอร์รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ยอมตายเพื่อเขาได้ ความไว้วางใจที่จอมมารมีต่อเบลทริกเลสแตรงมากถึงขนาดยอมมอบให้เธอได้ดูแลถ้วยฮัฟเฟิลพัฟที่กลายเป็นฮอครัชเก็บเสี้ยวหนึ่งของวิญญาณ แม้เบลทริกเลสแตรงไม่อาจรับรู้ว่าโวลเดอมอร์นำเสี้ยววิญญาณใส่ในถ้วยฮัฟเฟิลพัฟแต่เธอก็รู้สึกได้รับเกียรติยศครั้งใหญ่ และนำถ้วยไปเก็บไว้อย่างปลอดภัยในห้องนิรภัยประจำตระกูลที่ธนาคารกริงกอตส์ และ สิบ ครับ ในบทละครเวทีเรื่อง แฮร์รี่ พอตเตอร์กับเด็กต้องคำสาปที่เขียนโดยแจ็คทอนและจอห์นทิฟฟานีกลับระบุไว้อย่างชัดเจนว่าก่อนเบลทริกเลสแตรงจะตายในสงครามฮอกวอตส์ เธอมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจอมมารจนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าเดลฟินีหรือที่เรามักจะเรียกกันว่าเดลฟี่ เบลทริกเลสแตรงคลอดเดลฟี่ในคฤหาสน์มัลฟอย แต่ไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดว่าทั้งสองคนไปมีความสัมพันธ์กันตอนไหน แต่คนส่วนใหญ่เดากันว่าทั้งคู่น่าจะมีช่วงเวลาส่วนตัวกันหลังเหตุการณ์บุกกระทรวงเวทมนต์เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และจับสังเกตตอนที่เบลทริกเคยพูดกับนาซิซาในเล่มเจ้าชายเลือดผสมว่าเธอน่าจะภูมิใจนะ ถ้าฉันมีลูกชาย ฉันคงดีใจมากที่จะได้ยกลูกชายให้รับใช้จอมมาร เธอพูดว่าถ้าฉันมีลูกชาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่มีลูกสาว ในบทละครเวทีเดลฟีถูกบรรยายว่าเป็นหญิงสาวหน้าตาสวย มีผมสีสว่าง แถมเธอยังมีความเชี่ยวชาญคาถาขั้นสูง สามารถเหาะอยู่กลางอากาศโดยไม่ต้องใช้ไม้กวาดเหมือนกับผู้เป็นพ่อ แต่อย่างไรก็ตามครับ แฟนแฮร์รี่พอตเตอร์บางคนกลับรู้สึกไม่ค่อยชอบกับเส้นเรื่องของบทละครเวทีเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์กับเด็กต้องคำสาปเท่าไหร่ เพราะบทละครนี้ไม่ได้เขียนโดย เจ เค โรลลิง แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ตรวจต้นฉบับและยอมให้บทละครนี้ผ่านฉลุยก็คือตัวของ เจ เค โรลลิง เอง ดังนั้นหากบางคนจะนับว่าจอมมารกับเบลทริกมีสัมพันธ์กันจนมีลูกสาว ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ และนี่ก็คือ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Lord Voldemort อี พี ที่ สอง ครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี ที่ หนึ่ง เกี่ยวกับ สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับทอม มาร์โวโล ริดเดิ้ล เมื่อฟังคลิปนี้หรือ อี พี ที่ สอง จบ สามารถย้อนกลับไปฟัง อี พี ที่ หนึ่ง กันต่อได้เลยครับ สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับโลกเวทมนต์ คอนเทนต์เกี่ยวกับแฮร์รี่ พอตเตอร์ และ Fantastic Beasts ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Thai ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ